วันนี้ใจดีกับลุงโจ๊ดนะคะ มีโอกาสผ่านมาแถวถนนร่มเกล้าค่ะ ก็มาเจอร้านเด็ดนั้นหนึ่ง เดี๋ยวจะรีวิวไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ครั้งแรกค่ะที่ได้ทานลูกชิ้นเนื้องัวย่างเตาถ่าน แล้วเขาโรยท็อปปิ้งเป็นงาขาวค่ะ จานนี้นะคะ 10 เต็ม 10ไม่หัก เนื้อลูกชิ้นเหนียวนุ่มค่ะ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานกำลังดี และมีกลิ่นหอมพริกขั่วอ่อนๆนะคะ ก็แบบละมุนค่ะสำหรับใครที่ชอบความเผ็ดก็เข้ากันได้ดีมากๆ จานต่อไปนะคะ ก็เป็นส้มตำค่ะ เนื้อส้มตำจะมีความกรอบ น้ำยำก็เปรี้ยวหวานกลมกล่อมค่ะ บอกเลยค่ะว่าอร่อยเด็ดทุกเมนูค่ะ แต่วันนี้ใจดีไม่ได้มารีวิวอาหารอย่างเดียวค่ะ สิ่งที่ทำให้เราสองคนนะคะ สะดุดตาก็คือต้นไม้ต้นนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกัน เจ้าต้นนี้เองค่ะ เจ้าต้นมะรุมยักษ์จากมาดากัสการ์เขามีทั้งหมด2สายพันธุ์นะคะ แต่ต้นนี้ที่เราพามาดูกัน เขาจะชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Moringa hildebrantii ค่ะ มีลักษณะใบที่ใหญ่ ลักษณะใบที่ค่อนข้างจะเยอะค่ะ แล้วต้นนี้จะโตไวมากๆค่ะ จะมีลักษณะเด่นอยู่หลายจุดให้เราสังเกตเห็นนะคะ ตามลำต้นจะมีจุดสีแดงนะคะ ทั้งกิ่งและลำต้นค่ะ ผิวนะคะจะมีลักษณะเป็นไม้อวบน้ำค่ะ ซึ่งต้นมะรุมยักษ์ก็จะเจริญเติบโตได้ดีในเมืองไทยเช่นกันค่ะ